สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ พบกับช่องออยลี่นะคะ สวยใสสุขภาพดีนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะ เรามากินบุฟเฟ่กันนะคะ แต่ว่าเราจะกินบุฟเฟ่แบบพอเหมาะพอดีนะคะ เพื่อจะไม่ให้เราแบบอ้วนมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ทานอะไรบ่อยเนาะ นานๆทานทีก็ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่แจ้งทุกคลิปเนาะ คือก่อนนั้นดื่มน้ำไปแล้วนะคะ หนึ่งแก้ว ขออนุญาตเอ่อเลื่อนผ่านไปแล้วกันเนาะ ก็วันนี้นะคะมากินกับน้องๆนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ก็จะเป็นน้องป๊อปแล้วก็น่ารักไหมล่ะ อุ๊ยลูกนก ลูกนกอยู่ไหนเอ่ย
ต้องแพนกล้องไป
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แพนกล้องไปเลยนะคะ
นิดเดียวพอให้เห็นแวบๆ
นิดนึง ลูกนกนะคะ วันนี้ลูกนกก็มาด้วยนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้ทุกคนก็กำลังย่างอยู่นะคะ เราก็จะ เมาท์มอยกันก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ ให้สาวๆเขาย่างกันไปก่อนเนาะ เราเราก็รอกิน <laughs> เอ่อ ก็ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาลดความอ้วนกันนะคะ เรากินพอเหมาะพอดีเนาะ วันนี้พี่ออยก็จะกินเบคอนนิดหน่อย ไม่ได้กินเยอะเพราะไม่ได้กินนานแล้วนะคะ นี่ อืม อร่อยมากทุกคน เนี่ย
มันหวานอ่ะ
ใหญ่จังวะ
อือหือ อืม
พริกนี่กินสดๆเลยเหรอ
ก็เหมือนแจ้งทุกคลิปเลยนะที่รักก็คือระหว่างที่เราทานอาหารทุกมื้อนะคะอย่าลืมดื่มน้ำนะคะ ตลอดทางนะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้พี่ออยก็ดื่มน้ำไปแล้วหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อจะให้อิ่มไวต่อให้ อาหารเราน่าทานก็ตามนะคะ เราก็ต้องอดใจไว้นะคะ ทุกคนอดทนไว้นะคะ ก็อ่า อี พี นี้เขาก็ไม่มีอะไรมากเนาะอาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าถ่ายหมดจนแบบว่า เออจนกินหมดเนี่ยน่าจะนานเนาะเพราะว่า เดี๋ยวก็คงจะเบื่อนะคะ ก็ อี พี นี้ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ เราชวนมากินบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเรากินบุฟเฟ่ต์ยังไงนะคะ
แต่แอมหมูหมดแล้วเหรอ
ให้ หายอยากแค่หายอยากก็พอนะคะ ไม่ต้องกินให้อิ่มมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักมันจะขึ้นแล้วมันจะลงยากนะคะ พออายุมากแล้วมันก็จะมันก็จะลงยากนะทุกคนเนาะก็ ต้องควบคุม
เราต้องสั่งอาหารไหม
น้ำหนักตัวเองแล้วก็ควบคุมใจตัวเองด้วยนะมา
เอาอะไรอ่ะ
อื
อะไรเหมือนเดิม
ม
หัวไหน
เหมือนเดิมที่สั่งมาแรกแหละเพราะว่ามันแค่นี้แล้วอ่ะ
อร่อยมากทุกคน
ไม่พี่จะกินใช่ไหม
อืม
กินค่ะ
สันคอเป็นซอสเผ็ด หนึ่ง
สั่งสั่งเยอะด้วย
เอา
นี่
โส
นี่ อือหือ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ นะคะว่า
เอาผักอะไรอีกไหมคะ
ของน่ากินขนาดไหนนะคะ
แต่สั่งเพิ่มไปแล้วนะยังไม่มา
แต่เราก็ต้องอดทนนะคะแล้วก็
มายังอ๋อมาแล้วมาแล้ว
อดใจวันนี้สาวๆก็บอกสาวๆว่าต้องอดทนนะ อย่ากินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยกินแค่พออิ่มก็พอนะคะ
เอาอีกเหรอ พริกกระเทียมอีกอย่างละหนึ่งเหรอ
สาวๆก็ตกลงกับเรานะคะ ว่าจะแบบทานแค่พอเหมาะพอดีนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้อาหารเราน่ากินขนาดไหนที่รัก
อันนี้ใช่ไหม
นะคะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากทุกคนติดตามนะคะออยลี่สวยใสสุขภาพดีนะคะ ทุกช่องทางนะคะ จะเป็น TikTok ไอ จี นะคะ Facebook นะคะ ก็เอ่อ YouTube ด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ แล้วก็มาลดน้ำหนักกันนะคะ
ไปแล้ว
ยังไงเราเจอกัน อี พี หน้านะคะที่รัก บ๊ายบาย